สวัสดีครับ ก็อยู่กับ greatbet168 นะครับท่านผู้ชม หมายแรกไปที่แดง ทันปะ 2K ทันอยู่นะ มาดูว่าจะแดงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม หมายแรกครับ มี1กับ4ด้วย เขา5นะ คู่4มา บอดเลย 3-3 โชคดีไป เกือบไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ย้ำไปหนึ่งทีนะครับ ย้ำไปหนึ่งทีนะ ดูว่าจะมาหรือเปล่า มาไหมครับ มี2กับ2ด้วย โอ้โห6กับ2น้ำเงินครับท่านผู้ชมเบาๆลงเลยแหละ <laughs> จังหวะนี้เบาๆลงเลยนะครับ มาดูว่าจะมาหรือเปล่า 4กับ7ครับ โอ้โห 4-4อีกทีที่ทายเกมทำไมมันเก่งจังวะท่านผู้ชม 3K อ่ะไปเต็งไปครับ ต้องมาแล้วล่ะ จังหวะนี้ มาไหมครับ 5กับ6ด้วย โอ้โห ท่านผู้ชม ยอมก่อนไหม อีกไม้อะขอสู้อีกไม้แล้วกันนะครับ ขอสู้อีกไม้แล้วกัน ต้องปังละไม้ 6K โอ้โหสะดุ้งโหยงเลยจังหวะนี้ ต้องมานะ จะมาหรือเปล่านะครับไม้นี้จะมาหรือเปล่า 3 ก้าวหลังสวยงามครับท่านผู้ชมนึกว่าจะไม่รอด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ